ครับก็สวัสดีครับเช้าวันนี้ ก็มาซุ่ม กระรอกนะครับผม ที่เดิมครับ เข้าแต่ กระรอกเล็กนะครับผม กระเลนนะครับตัวเล็กๆครับ เข้าเยอะครับ กระรอกใหญ่ยังไม่เข้าเลยครับ แต่ได้ยินเสียงอยู่ครับ ผม ก็ ตัดลำกล้องออกนะครับผม เดี๋ยวประมาณคืบกว่านะครับ มันลำสั้นนะครับ ลมก็ ประมาณ 2,000 นะครับลม 2,300 ครับ นี่ก็ ทำการ บ็อคค้อนใหม่นะครับผม การบ็อคค้อนนะครับ ถ้าเราไม่บ็อคค้อนนี่เราบล็อกแต่วาล์วเนี่ย มันจะกระแทกวาล์วนี่ครับผม ทำให้ดันวาล์วนี่ทำให้เกลียวรูดครับทำให้น็อตที่ล็อกเนี่ยรูดครับ ถึงแม้ว่าจะรัดลำแล้วก็ มันก็ยังมีผลนะครับผม ฉะนั้นทางที่ดีเราก็ บ็อคค้อนดีกว่าครับ บ็อคค้อนช่วยด้วยครับบล็อกวาล์วแล้วบ็อคค้อนครับ ให้มันกระแทก ปริมาณที่ต่ำที่สุดนะครับ จะเป็นการยืดอายุการใช้งานด้วยนะครับผม เคยใช้นะครับแต่ก่อนยังไม่ได้บ็อคค้อนเนี่ยมันกระแทก ถังนี่ออกไปนะครับผมเลื่อนออกไปเรื่อยๆมันรูดออกไปเรื่อยๆครับ ก็เลยหา วิธีการนะครับผม รัดลำแล้วก็แน่นแล้วก็มันก็ยังขยับได้นะครับ อาจจะมีผลในการที่ทำให้แหวนรัดบิดได้นะครับ ก็เลยบล็อกค้อนช่วยนะครับผม ทีนี้ก็ดีครับไม่ขยับครับผม ถ้าวาล์วขยับนี่ทำให้ลูกยาง สายยางที่เชื่อม กับโหลดนี่ลงมาค้อนนี่ทำให้มันบิดแล้วก็ลมมันจะออกน้อยครับ เราต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆครับ แต่ว่าเมื่อเราบล็อกค้อนแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่นิ่งครับ มันก็จะอยู่นิ่งแล้วก็จะไม่ขยับไปไหนครับ แล้วก็แหวนรัดช่วยด้วยครับผม ทำให้มันไม่เลื่อนแล้วก็อยู่ นิ่งครับ แล้วก็ลมนี่ก็ออกเสมอกันครับ นี่คือการแก้ไขนะครับผม ก็ใส่ โหลดทีละนัดนะครับผม จาก Lazada นะครับผมมันมี ราคาถูกอยู่นะครับผมราคานี้ก็99 บาทนะครับค่าส่งก็140 บาทนะครับผม ส่ง40 บาทเป็น140นะครับก็คุ้มอยู่ครับผมใช้ดีครับ เดี๋ยวเราก็ปรับแต่งไปเรื่อยๆครับผม แต่นี้ใช้งานได้ดีครับยิงนกยิง กระรอกได้ครับ เช้านี้ก็มาให้ความรู้นิดๆหน่อยๆครับผม ในการปรับปรุง แก้ไขนะครับ แก้ปัญหาได้นะครับผม เมื่อใช้งานจริงนี่มันก็จะมี ข้อบกพร่องอยู่บ้างครับเราก็เติมแต่งเสริมสร้างเข้าไป ให้มันสมบูรณ์นะครับผม ก็ใช้ดีครับผมแรงครับ ในกระท้ายนี่เพิ่งมาซื้อมาเปลี่ยนครับผม จาก Lazada ครับ550 บาทครับ พับได้ครับ แข็งแกร่งดีครับแข็งแรงดี ผม ใช้ดีครับผม แล้วก็ค่อยๆแต่งเข้าไปเติมเข้าไปครับ ให้มัน <coughs> ดูสวยกว่านี้หน่อยครับ ผมเช้านี้ก็มาแบ่งปัน <coughs> ทักษะนิดๆหน่อยๆครับผม การรอคอย กระรอกนะครับผม